ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบซัดทันทีไม่มีให้สัญญาณประมาณเสี้ยววินาทีบอลก็หนีเสียบคานผ่านพี่โกได้แต่โงหัวดูดูครับซัดสายพุ่งกระจายผ่านรังสิตสกิดเข้าเส้นลำลูกกาได้แต่มองมาไม่กล้าเซฟเลย อันดับเก้าเคลียร์ออกมาดูท่าไม่พ้นภัยยิงใส่ความเร็วแสงบอลแม่งแรงเยี่ยงสิบล้อโทษเช็ดพ่อใครจะไปรับไหววะดูอีกทีครับบอลพุ่งมาเหินเวหาไปซัดอัดซักควงสว่านเป็นเหตุการณ์มหัศจรรย์ขอท่านคนละไลค์พร้อมเม้นเก้าเก้าไว้ด้วยนะฮะ อันดับแปดสกัดไม่ดีจึงมีเรื่องชิบหายเจอซัดปลายตีนบอลบินเยี่ยงจรวดพุ่งพรวดเข้าไปหน้าไม่ดีใจเลยพี่ชายดูครับเนียงโกลันลั่นด้วยขวาออกวิภาวดีหนีปลายมือโกเช็ดโดสวยจริงอะไรจริง อันดับเจ็ดเสด็จสุดทางวางบอลให้สหายยิงโค้งขายกล้วยย้วยเข้าประตูร้องอูหูกระทั่งอัฒจันทร์นี่ฮะยิงดีล้มได้จึงกลายเป็นงดงามข้าวหลามตัดสวยสัตว์เลยลูกนี้ยิงดีเสียจริงๆนะติงยังบอก hardcore อันดับหกโยนย้อยห้อยมาถลามงสกัดปัดไม่พ้นโดนซัดเต็มข้อล่อหมดแม็กมือแหกแน่ถ้าแผ่ไปรับครับดูอีกรอบไม่ชอบก็ให้ดูฮะมงเข้าทางวางเท้ารอโคตรพ่อโคตรแม่แรงทะแยงเสียบมุมกุ้มทั้งครอบครัวบอกอาม่ามาชั่วลูกฉันคนดีเดี๋ยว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 กูว่าคนละเรื่องแล้วล่ะ อันดับห้ามาหมดปลอกบอกมีเรื่องต้องเคลียร์เฮียไซสนะเรียกพบตบมาร้อยสี่หนีหมดตีไล่กวดหลังพังไม่เป็นท่าแถมหุบขาไม่ทันมันก็ลอดดากสิครับดูครับตีรถยาวจากอ่าวไทยข้ามไปอันดามันป้องกันไม่ไหวไวเหมือนแลมบอต้องขอดูเอกสารรถด้วยนะครับว่ารับมาจากไหน อันดับสี่เห็นพี่เงียบๆแต่ซัดเฉียบขาดอย่าบังอาจมาพยองยืนมองไปอย่างเดียวนะน้องพี่ดูครับยืนมุมแคบแทบยิงไม่ได้แต่กลายเป็นเสียบเสาพร้อมเอาตำแหน่งดาวยิงผีแดงตะแคงไม้แง่งให้เดี๋ยวแม่งก็ปากแตกหรอกคุณเนี่ยพูดจา อันดับสามเปิดข้ามมาเล่นท่ามอไซค์อากาศปาดมาซัดอัดแบบสวยไม่ย้วยไม่แย่ก็แค่ยืนอึ้งฮะดูครับหมงก็ได้ยิงก็ดีแต่ไม่มีใครจำเลยต้องทำท่ายาก What the fuck you shoot very good and awesome อันดับสองเพื่อนตักให้สูงใหญ่เยี่ยงเปรตแผลงเดชตีลังกาโกคว้าอากาศมิอาจปฏิเสธได้ฮะมองแม่งยังไม่ทันเลยดูอีกทีฮะบรรจงหยอดยกแยงตะแคงตัวยิงวิ่งไวแวบแทบมองไม่เห็นเหมือนเป็นภาพตัดต่อเลย อันดับหนึ่งมาถึงตวัดขาหน้าขมำทำประตูไม่ต้องดูเล็งให้เสียเวลาแค่ตวัดขาเล่นท่าก็เข้าเลย ดูครับเหมาะสมหรือไม่ใช้วิจารณญาณกันเอาเข้าวินเป็นที่หนึ่งน่าทึ่งถูกใจท่านไหมคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ
และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูแล้วชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
Young bull living like an old geezer. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get even. Haters mad for whatever reason.